ตอนนี้เรากำลังอยู่กันกับเจ้าอ่า ซี อาร์ เอฟ Rally นะคะ ตัว สามร้อย ตัวใหม่ล่าสุดเนาะ จากเอ่อที่ที่เมื่อประมาณหลายเดือนก่อนนะคะ ที่เคยบอกว่าอ่าถ้ามีตัว สามร้อย Rally เข้ามานะคะ เดี๋ยวจะพามาชมกันเนาะอ่ะกว่าเราจะได้ตัว สามร้อย Rally ตัวนี้มารีวิวนะคะ บอกเลยว่าแบบโหยากมาก เพราะว่าพอเวลามานะคะ ก็เป็นรถที่ติดจองนะคะ ลูกค้ามารับไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยแบบไม่สามารถที่จะเอามารีวิวได้เนาะจนวันนี้นะคะ คันนี้ก็ไม่ใช่ว่าว่างนะคะ เนี่ยอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เจ้าของรถตัวจริงเขาก็จะมารับละนะคะ ก็เลยขอลูกค้าเนี่ยขอเอามาถ่ายเพื่อทำแบบคลิปให้กับท่านอื่นๆนะคะ ได้ชมกันนะคะ อันนี้เราขออนุญาตลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมกันก่อนเนาะว่าตัว ตัว Rally นะคะ ตัว สามร้อย เนี่ย ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะทำไมถึงแบบนิยมกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบเป็นที่ต้องการกันมากๆ จริงๆอย่างที่บอกนะคะว่าของทางร้านเราเนี่ยยังมีเหลือตัว สองร้อยห้าสิบ Rally ด้วยนะคะ จริงๆใครถามตัว สามร้อย มาเราก็พยายามจะบอกว่าเรามีตัว สองร้อยห้าสิบ Rally เหลืออยู่นะนะคะสำหรับใครที่แบบอยากได้รถสไตล์อ่า Enduro นะคะ สาย dirt สายฝุ่นเนาะแต่ว่าอยากได้ราคาเบาๆนะคะ <laughs> ก็บอกเลยว่าเรามี choice ให้เลือกนะคะ คือตัว สองห้าศูนย์ Rally นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยให้ดูก่อนว่าสำหรับใครที่แบบว่าอาจจะผ่านตัว สองห้าศูนย์ มาแล้วนะคะ อยากอัพ ซี ซี ขึ้นเนาะอยากได้รถที่แบบมีความเร้าใจมากขึ้น ขับสนุกมากขึ้น ขี่สนุกมากขึ้นก็ต้องตัวนี้เลยค่ะ ตัว สามร้อย Rally นะคะอ่าอันนี้ให้ดูหน้าตาของเขากันนะคะว่าเอ่อถ้าดูโดยแบบภาพรวมนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหน้าตาของ Rally เนี่ยเขาก็ยังคงความเป็น Rally อยู่นะคะ ก็ยังมีความสูงนะคะ ความ smart นะคะ หน้าตาของเขาก็จะออกมาคงเอกลักษณ์ของความเป็น Rally อยู่เนาะนะคะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูกันก่อนเนาะอ่า คือตัวรถค่อนข้างสูงนะคะอ่า คลิปคลิปนี้ขออนุญาตไม่อยู่ในเฟรมนะคะ เนื่องจากว่าแบบมันจะดูตลกมากๆนะคะ เพราะว่ารถแบบคือสูงใหญ่มากๆนะคะ เหมาะกับ คนที่ค่อนข้างสูงค่อนข้าง smart นะคะ ก็เลยแบบไม่เข้าไปอยู่ในเฟรมดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะทำให้รถหมองนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูกันดูรถกันแบบเต็มๆนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเมื่อกี้ติดต่อเซลล์หนุ่มเอาไว้ละนะคะ จะให้เซลล์หนุ่มมาช่วยนะคะ ในเรื่องของการแบบ ให้ดูรถรายละเอียดรถต่างๆ รวมถึงแบบคร่อมรถให้เห็น dimension รถนะคะ ว่าตัว สามร้อย เนี่ยเขา ถ้าเวลาขับขี่นะคะ ท่วงท่าในการนั่งจะเป็นยังไงนะคะ อีกทั้งแบบ คิดว่า ใครที่ขับแล้วจะเหมาะนะคะ ถึงจะดูอ่าเท่เนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวขออนุญาต เซลล์หนุ่มค่ะ <laughs> เชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทักทาย
เซลล์หนุ่มนะครับ
โอเคค่ะ <laughs> เซลล์หนุ่มนะคะ ก็อันนี้เป็นแบบแขกกิตติมศักดิ์ของเรานะคะ ก็เดี๋ยวจะแบบพาดูรถเนาะก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตแบบพูดถึงรายละเอียดของตัวรถก่อนว่าตัว สามร้อยอ่าตัว Rally ตัวนี้นะคะ จะบอกว่าแบบเขาให้ออปชั่นที่แบบเพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะคะ
ครับเพิ่มมาเยอะเลยครับ
ใช่ เริ่มจากตัวเฟรมก่อนเนาะเซลล์หนุ่มเนาะเห็นบอกว่าตัวนี้เนี่ยเฟรมเป็นแบบใหม่นะคะ
ครับ
เห็นแบบเนี้ย ซี ซี เยอะขึ้นแบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวเฟรมของเขาเนี่ยน้ำหนักเบาลงถึง ห้า กิโลกรัมด้วยกันนะคะ ซึ่งจากเดิมเนี่ยตัว สองห้าศูนย์ Rally นะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเนาะแต่ตัวเนี้ยจะอยู่แค่
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนะคะ ในเซลล์หนุ่มลองแบบอ่าเอาขาตั้งขึ้นแล้วแบบ ตั้งรถตรงๆให้ดูนิดนึงนี่
ได้ได้จังหวัดตรงๆนะครับ
นะคะก็จะให้ดูว่าแบบเขาก็จะค่อนข้างที่จะเบานะคะ ช่วยในเรื่องของการขับขี่ทรงตัวก็จะง่ายขึ้น แต่สำหรับใครที่มองว่าแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยังหนักไป ก็มี choice เป็นตัว
L ให้อ่าตัวสามร้อยสามร้อย
สามร้อยแอลนะคะซึ่งตัวนั้นเนี่ยน้ำหนักจะเบากว่านะคะจะอยู่ที่ประมาณ
L ให้ เบากว่าครับ
หนึ่งร้อยสามสิบแปดกิโลกรัมนะคะ
อ่าครับ
ไม่ประมาณอ่ะ หนึ่งร้อยสามสิบแปดกิโลนะคะ
ร้อยสามสิบแปดกิโลกรัม
ซึ่งต่างกันประมาณ สิบสอง กิโลนะคะ
ครับ
เนาะแต่ตัวนี้เนี่ยสำหรับเซลล์หนุ่มบอกเลยว่าแบบหืมพออยู่กับรถแล้วดูเท่มากๆนะคะ เดี๋ยวถามก่อนแบบเมื่อกี้รู้อ่าน้ำหนักของตัวตัวรถละ มาถามสรีระของคนขับขี่นะคะ <laughs> ของเซลล์หนุ่มสูงเท่าไหร่นะคะ
อ๋อตัวผมเองสูงประมาณร้อยห้าสิบแปดนะครับเออร้อยแปดสิบห้าร้อยแปดสิบห้าพูดผิดครับพูดผิด
ร้อยแปดสิบห้าร้อยร้อยห้าสิบแปดนี่สูงกว่าเซลล์พี่นกนิดเดียวนะคะ
ครับ
ร้อยแปดสิบห้านะคะอ่าร้อยแปดสิบห้าเดี๋ยวยืนยืนใกล้ๆรถนิดนึงค่ะ
อ่าร้อยแปดสิบห้าครับ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้
นี่อันนี้นะคะสำหรับผู้ชายที่สูงร้อยแปดสิบห้านะคะ
อ่า ตำแหน่งเบาะก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ
อืมจะเห็นว่าแบบอยู่ประมาณช่วงสะโพกนะคะ
อ่าประมาณสะโพกอ่า ครับสะโพก
ก็น่าจะขับขี่ได้สบายนะคะ อันนี้ในใน dimension ของตัวรถนะคะอ่าน้ำหนักพี่อ่าเซลล์หนุ่มเท่าไหร่นะคะ
เก้าสิบครับ
เก้าสิบนะคะ ผู้ชายที่แบบสูงประมาณนี้นะคะ น้ำหนักประมาณ เก้าสิบนะคะ เดี๋ยวให้ลองแบบคล่อมรถนิดนึงค่ะ
อ่าเดี๋ยวขึ้นขออนุญาตขึ้นนะครับ
อ่า ค่ะ อ่านะคะ
ประมาณนี้นะครับ
เออเดี๋ยวให้ดูให้ดูเท้านะคะ ให้ดูเท้า อันนี้ก็คืออ่าผู้ชายที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะคะ อันนี้แบบนั่งนั่งธรรมดายังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้ขย่มในส่วนของตัวโช้คนะคะ เท้าปลายเท้าก็จะจิกจิกนิดนึงเนาะ
อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงครับ
นะคะ อ่าเซลล์หนุ่มลองขย่มหน่อยขย่มแรงๆ
ประมาณนี้ครับ
อ่านะคะ พอเวลาที่เราขย่มนะคะ ระยะยุบของตัวโช้คตัว อ่าแรลลี่นะคะ ที่หลายๆคนบอกว่าแบบคือเขาจะยุบเยอะนะคะ ยุบเยอะกว่าตัว L นะคะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาขับขับไปเนี่ยจะสามารถแบบอ่าระยะยุบมันจะลงมาอีกนะคะ ด้วยน้ำหนักของของผู้ขับขี่ที่กดลงมาด้วยนะคะ ก็ขับได้สบายนะคะ เดี๋ยวให้ดูอ่าช่วงแขนนะคะ อ่ะ dimension การนั่ง dimension การการมองนะคะอ่าอันนี้ก็คือในส่วนของตัวตัวรถนะคะ ในเรื่องของการขับขี่จริง ๆ แล้วเนี่ยอ่าหลายคนก็ค่อนข้างกังวลว่าประมาณผู้ชาย ร้อยหกสิบ กว่าๆจะขับได้ไหม เคยมีลูกค้าที่ซื้อเนาะรุ่นรุ่นนี้แหละตัว สามร้อยนี่แหละค่ะ
ครับ
สามร้อย Rally นี่แหละสูงประมาณ ร้อยหกสิบห้า นะคะอ่าตัวตัวจะน้ำหนักจะน้อยกว่าเซลล์หนุ่ม
ครับแกหนักประมาณหกสิบกว่ากว่าอ่าหกสิบกว่ากว่าครับ
ค่อนข้างเยอะด้วยประมาณ หกสิบกว่าใช่ค่ะสูงร้อยหกสิบ น้ำหนัก หกสิบ กว่าๆนะคะ แต่ขับได้จะถามว่ามีเขย่งไหมเขย่งค่ะ เวลาขับเนี่ยสมมุติว่าเราทรงตัวแบบนี้จะต้องมีขาข้างนึงเนี่ยพยุงรถไว้นะคะอีกข้างนึงก็คือต้องอยู่บนที่พักเท้านะคะ
ใช่ ครับ ครับตั้ง ประมาณ
แต่ถามว่าขับได้ไหมได้ แต่ก็ต้องแบบอ่าเป็นเป็นคนที่แบบขับรถมาในระดับหนึ่งนะคะถึงจะแบบทรงตัวได้นะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวเซลล์หนุ่มนั่งไปก่อนนะ
ใช่ต้องมีความคล่องตัว ได้ได้ครับได้
ในระหว่างนี้ขอแบบพูดรายละเอียดตัวรถอ่ากันต่ออีกนิดนึงนะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงน้ำหนักละนะคะว่าน้ำหนักตัวรถเนี่ยลดลงนะคะ ในขณะที่ในส่วนของตัวออปชันนะคะที่ให้มานะคะอนอกจากในเรื่องของน้ำหนักตัวรถแล้วเนี่ยเขายังมีเปลี่ยนในเรื่องของระบบคลัตช์ใหม่ด้วยนะคะเซลล์หนุ่ม
อ๋อ
ตัวเนี้ยที่เซลล์หนุ่มที่เซลล์หนุ่มพูดรอบก่อนนะคะว่าเขาให้มาในส่วนของตัว Assist Slipper Clutch นะคะอยู่ด้านนี้นะคะ
ด้านนี้จะอยู่บริเวณเครื่องเครื่อง
อ่านะคะ อืมซึ่งตัวนี้นะคะฟังก์ชันของของตัว Assist Slipper Clutch ตัวนี้ก็คือช่วยในเรื่องของการแบบเวลาเปลี่ยนเกียร์ change เกียร์นะคะ ซึ่งรถรุ่นนี้บอกเลยว่าบางทีเนี่ยเราขับแบบขับส่วนใหญ่ก็คือลุยเนาะเข้าเข้าป่าเข้าดงอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่ลุย
ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการแบบทำให้เวลาเปลี่ยนเกียร์หรือว่า change เกียร์กระทันหันนะคะ มันจะทำให้อ่าไม่กระตุกนะคะ
อ่าใช่ครับ
อ่านะคะอ่าแล้วก็แบบไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เกิดปัญหาแบบเกี่ยวกับพวกล้อล็อกหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ ก็จะขับขี่ได้ปลอดภัยมากขึ้น
ใช่
change เกียร์ได้นิ่มนวลมากขึ้นนั่นเองนะคะ
นิ่มนวลมากขึ้นครับ
อันนี้ก็คือตัวเด่นๆของเขาที่เพิ่มมานะคะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อกี้เราคุยในเรื่องของน้ำหนักตัวรถนะคะ มีอะไรที่เพิ่มมาอีกนะคะ ก็จะเอ่อจริงๆถามว่าเพิ่มไหมเป็นฟังก์ชัน เป็นฟังก์ชันเดิมของเขานะคะ แต่ว่าก็จะมีการปรับเปลี่ยน ในบางจุดนะคะ อย่างเช่นหม้อน้ำนะคะ เซลล์หนุ่มนะคะ
อ่าหม้อน้ำปกติจะอยู่ฝั่งฝั่งซ้ายนะครับแต่ตัวสามร้อยมันอยู่ฝั่งขวา
อืม ค่ะ มีการย้ายในส่วนของตัวหม้อน้ำด้วยนะคะ
การย้ายครับอ่า
ตัวนี้ อ่ะต่อกันในเรื่องของแบบคุณสมบัติตัวรถเนาะตัว สามร้อย ตัว Rally ตัวนี้นะคะ CRF สามร้อย Rally ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องหนึ่งสูบเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ สองร้อยแปดสิบหก ซีซีนะคะ ลูกสูบเท่าเดิมนะคะ เท่าตัว สองร้อยห้าสิบ แต่ว่าเขามีการเพิ่มในในเรื่องของช่วงชักนะคะ ขึ้นมา แปด มิลลิเมตรด้วยกันนะคะทำให้ความจุกระบอกสูบเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ จากตัวเดิมเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ก็เพิ่มมาเป็น สองร้อยแปดสิบหก ซีซี นะคะ นอกจากนี้เนาะมันม้าเพิ่มมาด้วยนะคะ ตัวนี้ให้ม้าสูงสุดถึงแบบ สามสิบเอ็ด แรงม้านะคะ ที่ แปดพันห้าร้อย รอบนะคะ แรงบิดก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นิวตันเมตรนะคะ ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบนะคะ เพิ่มขึ้นมา สี่ นิวตันเมตรนะคะ บอกเลยว่าคนที่ขับขี่เนี่ยคือบิดติดมือนะคะ โดดดีมากๆนะคะ เห็นเขาบอกว่าเกียร์หนึ่งเนี่ยก็สามารถแบบโดดแล้วนะคะ โดดได้โดดได้ดีมากๆนะคะ
ได้
ค่อนข้างเร้าใจ อันนี้ดูจากคลิปที่แบบเขารีวิวขับขี่มานะคะ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าหาจากช่องของเซลล์พี่นกไม่ได้เห็นนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยคือส่วนใหญ่จะรีวิวรถที่เป็นรถของของโชว์รูมเนาะ
อ่า รถจอดครับรถจอด
ที่อ่าที่เตรียมขายนะคะ โชว์ หรือว่าถ้าดีหน่อยอย่างเงี้ยคันนี้คือคันที่กำลังจะปล่อยนะคะ
ปล่อย
เราก็สามารถที่จะให้ดูในส่วนของระบบไฟได้เสียงเครื่องยนต์ได้นะคะ
อ่าใช่
แต่ถ้าเป็นรีวิวรถมาใหม่เลยในโชว์รูมเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือจะเห็นแค่
ภายนอกอ่า
รถเห็น dimension นะคะ ว่าแบบความสูงความต่ำประมาณไหนนะคะ อ่ะในส่วนของตัว ระบบนะคะ นอกจากเมื่อกี้ในพูดในเรื่องเครื่องยนต์นะคะ ตัวโช้คหน้านะคะ ตัวนี้นี่โช้คหน้าสีทองนะคะ ก็สีสันสวยนะคะ ตัดกับตัวรถนะคะอ่าอยู่ที่ สี่สิบสาม มิลนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น Pro-Link เหมือนเดิมนะคะอ่าเบรกหน้านะคะเป็นดิสเบรกนะคะนี่ เป็นในส่วนของดิสเบรกนะคะอ่าแล้วก็ตัวนี้เนี่ยให้ในส่วนของตัวคาลิเปอร์มานะคะสอง pot ด้วยกันนะคะอ่าอันนี้ก็คือในส่วนของระบบเบรกแล้วก็เมื่อกี้ที่เซลล์หนุ่มให้ให้ข้อสังเกตมาเห็นแจ้เห็นบอกมาว่านะคะอ่าตัวสามร้อยนะคะย้ายหม้อน้ำนะคะ
ย้ายหม้อน้ำครับย้ายหม้อน้ำ
อ่า
อยู่ฝั่ง
ย้ายฝั่งนะคะ
ย้ายฝั่ง
ย้ายหม้อน้ำทำไมถึงย้ายหม้อน้ำนะคะเขาให้เหตุผลว่าอ่าที่ย้ายหม้อน้ำมาเนี่ยเนื่องจากว่าเวลาที่คนเราขับขี่นะคะเนาะย้ายจากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวานะคะ
อ่าครับ
คนเราส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเวลาขับขี่เนี่ยจะถนัดฝั่ง
ฝั่งขวาอ่าแล้วก็จะล้มแล้วก็จะล้มฝั่งซ้าย
อ่าฝั่งขวา อ่าแล้วก็จะล้มฝั่งซ้ายนะคะ
อ่า ครับ
เพราะว่าก็จะประคองฝั่งตัวเองถนัดไว้ดังนั้นเนี่ยความเสียหายของหม้อน้ำเนี่ยมันก็จะเกิดได้ยากกว่านะคะอ่าอันนี้ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะก็ตอนแรกก็สงสัยว่าจะย้ายทำไมนะคะ
อ่า นะ
อ่ะอันนี้ก็ในส่วนของอ่าตัวไฟหน้านะคะ คือไฟหน้าเนี่ยยังลักษณะออกมาเป็นแบบรูปลักษณ์ของตัวแรลลี่เหมือนเดิมนะคะ
อ่า
ก็ไฟเป็นอ่าทรงสไตล์โฉบเฉี่ยวนะคะ
ฉายตรง
ไฟ อ่า
ครับ
ใช้ตรงอย่างเดียวนะคะตัวนี้อ่านเนี่ย
อ่าฉายตรงอย่างเดียวนะครับอ่า
นะคะ เพราะว่าเนื่อง
ไม่ไปตามแฮนด์นะครับ
ใช่ค่ะ เนื่องจากว่าตัวนี้จะจะต่างจากตัว สามร้อย แอล นะคะ สามร้อย แอล เนี่ยเขาจะหมุนไปตามการเลี้ยวของเรานะคะ แต่ถ้าเป็นตัวอ่า
ใช่ครับ ตัว
สามร้อย Rally นะคะ
อ่าตัวแรลลี่อ่าตัวแรลลี่
อุ้ยลิ้นพันกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแบบไฟไฟตรงนะคะไม่ได้อ่าเลี้ยวไปตามการเลี้ยวของของผู้ขับขี่นะคะนี่
ไฟตรง ไม่ได้ไปตามแฮนด์
อ่านะคะ ไม่ได้ไปตามแฮนด์เนาะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเขายังถือว่าแบบให้รายละเอียดในเรื่องของแบบเวลาเราขับขี่นะคะ ส่วนใหญ่อย่างที่บอกเราขับเป็นสไตล์ลุยนะคะ เข้าเข้าป่าเป็นหลักนะคะ ซึ่งก็จะเจอกับกิ่งไม้อะไรต่างๆเนาะเขาเขาก็เลยให้มาในส่วนของ
ใช่ กาดแฮนด์มาด้วยอ่า
ตัวการ์ดแฮนด์นะคะ เพื่อป้องกันแบบการกระแทกของกิ่งไม้ต่างๆ นั่นเองนะคะอ่ะ แล้ว น้ำมันน้ำมันค่ะอ่ะเรามาถึงในส่วนของถังน้ำมันนะคะ อันนี้อ่าความจุถังน้ำมันเพิ่มขึ้นนะคะ เซลล์หนุ่ม จากเดิมเนี่ยอ่าเติมน้ำมันถ้าตัว ถ้าตัว สองห้าศูนย์ นะคะ เขาจะอยู่ที่ประมาณ สิบ สิบ ลิตร
สิบลิตรอ่าครับสิบลิตร
นะคะแต่อันนี้เพิ่มมาอยู่ที่อ่า สิบสองจุดแปดนะคะเกือบสิบสามเนาะ
สิบสองจุดแปด ครับเกือบสิบสามลิตร
ตอนนี้เราเติมไว้
สามร้อย
เต็มถัง
สาม สามร้อยกว่าๆครับเต็มถังอ่า
อืม เต็มถังเติม เก้าสิบห้า นะคะ เดี๋ยวจะให้ในส่วนของอ่าเซลล์หนุ่ม เดี๋ยวให้ดูระบบ
อ่าครับเดี๋ยวให้ดูหน้าจอด้วย
ระบบไฟเนาะหน้าจอก่อนไหมหรือว่าไฟก่อน
ดูดูไฟก่อนก็ได้ครับดูไฟข้างหน้าก่อนก็ได้เดี๋ยวเปิดไฟดูให้
อ่ะงั้นเดี๋ยวดูไฟด้านหน้าก่อนนะคะ
ครับ
นี่นะคะ อันนี้ให้ดูในส่วนของระบบไฟนะคะ เขาเป็นไฟตาบอดนะคะ ติดด้านเดียว <laughs> นะคะ อีกอีกข้างหนึ่งจะติดตอนไหนคะเซลล์หนุ่มคะ
อ่าอีกข้างหนึงจะติดตอนเปิดไฟสูงนะครับอ่าไฟ
อ่านะคะ เขาจะมีสอง
อ่า
สองไฟสองดวงนะคะ อ่า ฝั่งฝั่งขวานะคะ จะเป็น จะเป็นในส่วนของไฟสูงนะคะ ไหนไหนไหนลองลองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหน่อยค่ะนี่นะคะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ประมาณนี้นะครับ
อ่า เหมือนเหมือนโดนผู้ชายหลิ่วตาให้นะ <laughs> นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบไฟของเขานะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนตัวอ่าสองห้าศูนย์ Rally นะคะ ก็คล้ายคล้ายๆเดิม ฟังก์ชันเดิมนะคะ ไฟสูงไฟต่ำอ่ะ ในส่วนของอ่า เรือนไมล์นะคะ
เรือนไมล์นะครับเรือนไมล์ก็จะมี
เซลล์ไมอ่าอาจจะต้องถือเองไม่ถึง <laughs> รถสูง
เรือนไมล์ก็จะมีในบอกของเวลานะครับเวลาแล้วก็อ่าความถังน้ำมันความจุถังน้ำมันนะครับอ่าก็จะมีก็เป็น เลขไมล์นะครับแล้วก็รอบนะครับที่ให้มาอ่าตำแหน่งเกียร์นะครับ
อืม มีบอก
อ่า
อ่า แจ้งเตือนนะคะ การเปลี่ยนเกียร์นะคะ
อ่า
ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเนาะที่เราเติมไปอ่าประมาณสามร้อยนะคะ เกือบเต็มถังนะคะ
ใช่ใช่ก็จะประมาณนี้เต็มถังนะครับ
เนาะอันนี้คือที่เติมเก้าสิบห้าไป
อ่า
ก็ฟังก์ชันที่เขาให้มาก็จะมีในส่วนของปุ่มอ่า select กับ set ให้มาเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้มันเซตอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวกดดูนะคะ อ่ะปึ๊บนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการตั้งทริปนะคะ
ทริปเอ
ทริป A กดอีกทีนึงก็จะเป็น trip B นะคะ
ทริปบีอ่า
ตัวนี้ก็ซูมใกล้มากไม่ได้ GoPro จะมัว <laughs> นะคะ
<laughs>
แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้คือจับเวลานะคะ
จับเวลา
อันนี้ก็จะเป็นแจ้งเตือนในส่วนของระยะเฉลี่ยนะคะ
ครับ
เอเวอเรสนั่นเองนะคะ ว่าอัตราเอเวอเรสเท่าไหร่ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันต่างๆนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ก็จะมีฟังก์ชันก็คล้ายๆเดิม ตัวถังน้ำมันในส่วนของการปิดเปิดถังน้ำมันยังเป็นเหมือนเดิมไหมคะเซลล์หนุ่มลองเปิดให้ดูหน่อย
ยังเป็นเหมือนเดิมครับก็
อ่ะ
ก็จะประมาณนี้นะครับ
อ่า
อ่า
นะคะ ก็อ่าเปิดค้างมันจะ
เปิดค้างเหมือนเดิม
ฝาถังก็จะค้างอยู่นะคะก็เติมสะดวกมากขึ้นนะคะเติมง่ายขึ้นเนาะ
ครับ อ่า
อ่ะทีนี้เมื่อกี้ให้ดูในส่วนของถังน้ำมันละมาเซลล์หนุ่มลงมาลงมาเราลงมาได้แล้ว
อ่าลงลงลงนะครับลง <laughs>
<laughs> นะคะ อ่า อ่ะนะคะก็แต่แต่แต่เห็นหลายคนบอกว่าเวลาที่แบบลงจากรถเนาะมันจะค่อนข้างดีดเนาะ
อ่ามันจะดีดนิดนึงครับ
สปริงนะคะ ไม่แน่ใจว่าแบบขับไปนานๆเนี่ยแบบเขาเขาเขาจะเขาจะดีดน้อยลงไหมนะคะ <laughs> แต่ว่าเท่าเท่าที่อ่าหลายคนบอกก็คือสมมติว่าเวลาเราขึ้นไปน้ำหนักตัวเรากดลงไปที่ตัวรถอะค่ะพอเวลาที่แบบเราลงอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีแบบการดีดตัวของสปริงนะคะของตัวโปลิงนะคะด้านหลังตัวนี้นะคะอ่าที่ที่เราบอกนะคะระยะยุบเขาจะดีแต่ว่าการดีดตัวเขาก็จะค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะก็ระมัดระวังในการแบบอ่าขึ้นลงรถด้วยนะคะอันนี้ก็คือในส่วนของอ่าล้อหลังนะคะ อืม อ่ะให้ดูกันนะคะ ก็ค่อนข้างสวยงามนะคะอ่าส่วนใหญ่วัสดุนะคะก็ค่อนข้างดีนะคะที่พักเท้านะคะในส่วนของอ่าที่พักเท้าเนาะเขาก็จะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยเวลาขับขี่ใช่ไหมคะ
ก็จะเป็นตรงนี้นะครับพับได้นะครับอ่า
มันสามารถ อืม พับเก็บได้นะคะตัวนี้
พอพับจังหวะมันก็จะเรียบมา
อ่าก็จะเรียบเนาะดีไซน์รถก็ไม่เสียนะคะก็ดูแบบเข้ากับตัวรถไปเลยนะคะ
ส่วนตัวพักเท้าตัวนี้ก็จะพับได้เหมือนกันนะครับ
อืม อ่า
ได้พับได้ เวลากระแทกกับ
เวลากระแทกนะคะก็ลดในเรื่องของความเสียหายนะคะลดความเสียหายได้ดีขึ้นนะคะพอกระแทกปุ๊บเขาก็จะพับเก็บได้ทันทีนะคะก็ค่อนข้างปลอดภัยนะคะเนาะอ่ะโดยสรุปนิดนึงค่ะเซลหนุ่มเดี๋ยวยืนคู่รถนิดนึงค่ะขอในแบบนะคะ อ่ะโดยสรุปนะคะตัวสามร้อย Rally นะคะที่หนุ่มๆหลายๆคนถามหานะคะบอกเลยว่าตัวนี้ถามว่าคุ้มไหมอยู่ที่อยู่ที่มุมมองนะคะถ้าคุณแบบ
ครับใช่ใช่
สายสายนี้อยู่แล้วนะคะออกทริปเอ่อสายแบบ adventure นะคะรถสไตล์ adventure นะคะ
อ่าสาย adventure ออกทริป ออกทริปยาวๆไกลๆอย่างเงี้ยครับ
อืมนะคะ รุ่นนี้ก็จะขับสบายกว่าแต่ถ้าแบบเน้นแบบเอ่อลุยป่า
อืม
นะคะลุยโคลนอะไรประมาณนี้อาจจะต้องเป็นตัวตัว
ตัว L อ่าตัว
L นะคะแต่ว่าตัวนี้ก็คือแบบฟังก์ชันมันก็ใช้ได้สองอย่างเนาะก็คือแบบสไตล์แรลลี่นะคะขับลุยทะเลสอกทะเลทรายอะไรประมาณนี้นะคะทางขรุขระสายฝุ่นพวกนี้ก็เอาอยู่นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ย
L ครับ ใช่ ใช่
อ่า feeling ในการขับขี่นะคะด้วยด้วยรถมันสูงนะคะ หลายๆคนถ้าแบบเป็นผู้ชายที่ร่างสูงหน่อย พอไปขับตัว L ก็จะรู้สึกว่าแบบอ่าทัศนวิสัยในการมองต่างๆนะคะ อาจจะสู้ตัว Rally ไม่ได้นะคะ
ตัวแรลลี่ไม่ได้
ตัว Rally ก็ตอบโจทย์สำหรับแบบอ่าชายร่างสูงนะคะ หุ่นแบบค่อนข้างสูงโปร่งนะคะ ขับก็จะดู smart แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทัศนวิสัยในการมองก็จะดีมากนะคะ
ครับ ตัวแรลลี่เขามีสโลแกนอยู่อ่าประมาณประมาณว่าฝุ่นอ่าทางเรียบก็ดีอ่าทาง
อืม อ่า
ทางอะไรนะ ทางทางขรุขระยิ่งฟินอะไรประมาณเนี้ยครับอ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
อ๋อทางเรียบขับได้ทางขรุขระก็แบบขับแล้วก็ฟินใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
เนาะแต่ถ้าเป็นตัวตัว L เลยเนี่ยบางทีคือแบบขับในถนนเรียบๆอาจจะรู้สึกไม่ไม่ไม่สบายนะคะตัวนี้ก็จะแบบตอบโจทย์ตัวไลฟ์สไตล์แบบสองอย่างมากกว่านะคะเนาะสำหรับใครที่มองหารถที่แบบเครื่องแรงๆนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ตัวอ่า CRF สามร้อย Rally นะคะ ตอบโจทย์ พวกคุณอยู่นะคะ ที่สำคัญนะราคาของเรานะคะ บอกเลยว่าเราขายเท่าราคาเปิดตัวนะคะเซลล์หนุ่ม นั่นก็คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสองร้อย นะคะ หลายๆ คลิปเราไม่ได้บอกราคาที่ไม่ได้บอกเพราะว่า คลิปมันอยู่นานนะคะ บางทีแบบเรามีโปรโมชั่นนะคะ แล้วยังเห็นคลิปเดิมก็จะกลายเป็นไม่ได้ขายนะคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะหลายคนบอกว่าโอ๊ยทำไมไม่เอาแบบพิตตี้มารีวิวหน่อย ขอโทษค่ะ อยากดูพิตตี้รีวิวไปดูช่องอื่นนะคะ ช่องนี้เป็นของเซลล์พี่นกนะคะ พี่นกทำช่องขึ้นมาเพื่อขายรถเนาะดังนั้นแบบเราก็
ครับ
รีวิว ใครอยากซื้อก็ทักมาหาเซลล์พี่นกนะคะ อยากดูพิตตี้ก็อาจจะต้องไปดูช่องอื่นกันเนาะก็เลยแบบนิดนึงนะคะ ถูกใจก็ดูนะคะ ใช่ก็ จัดเข้ามานะคะ เรายังพอแบบหารถให้กับลูกค้าได้นะคะ
ใช่ครับ
เนาะแต่ว่าถ้ามาวันนี้คันนี้อาจจะไม่ไม่ได้จอดให้เห็นแล้วนะคะเนื่องจากว่าลูกค้ามารับรถอีกประมาณเมื่อกี้อ่าอีกครึ่งชั่วโมงเนาะตอนนี้เหลืออีกประมาณสักแบบ
ไม่ทันแล้วอ่าไม่ได้จอดให้เห็นแล้วนะครับ ครับน่าจะมาแล้วแหละครับน่าจะ
น่าจะมาละนะคะ
น่าจะมาแล้ว
และเดี๋ยวจะให้ท้ายคลิปเดี๋ยวจะให้เห็นในส่วนของเจ้าของรถตัวจริงนะคะ
ใช่ครับอ่า เดี๋ยวมาดูตัวจริงอ่า
<laughs> อันนี้ ใช่เซลล์หนุ่มขออนุญาตลูกค้าหรือยังคล่อมรถลูกค้า
ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วครับขออนุญาตเรียบร้อย
เอ อ <laughs> ขอเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้นะคะ
อ่าขอเรียบร้อยแล้วครับอ่า
ไม่มีดราม่าเด็ดขาดนะคะ เราขออนุญาตแล้วนะคะ ในส่วนของการคล่อมรถรวมถึงขออนุญาตแบบ
ครับ
อุ๊ยเซลล์หนุ่มคะขออีกนิดนึงได้ไหม ขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อย
อ๋อได้ได้ได้ครับ
อ่านะคะ
อ่า
ลืมเลย อืม อ่ะโอเคค่ะ อ่ะได้ฟังเสียงกันไปแล้วนะคะ ใครที่ชอบแบบเสียงสไตล์นี้นะคะ ขับในป่าบอกเลยว่าเร้าใจมากๆนะคะ จังหวะเบิ้ลนะคะ เปลี่ยนเกียร์โดด เปลี่ยนเกียร์โดดนะคะ ใครที่ใช้รถรุ่นนี้เนาะก็แบบเอาคลิปมาอวดกันนิดนึงนะคะ ว่าแบบขับแล้วสนุกขนาดไหนนะคะ แล้วก็มารีวิวให้ฟังกันนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้เนาะในส่วนของเซลล์พี่นกแล้วก็เซลล์หนุ่มนะคะ ต้องขออนุญาตจบการรีวิวเพียงแค่นี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่กับคุณสำริดนะคะ เป็นลูกค้าของชาญ Infinity นะคะ ชาญยนต์ Infinity นะคะอ่าเป็นลูกค้าที่มาจาก ซี อาร์ เอฟ นะคะ สามร้อย Rally นะคะ เดี๋ยวเรามาถามกันก่อนนะคะ ว่าลูกค้ามาจากไหนนะคะ สวัสดีค่ะคุณบอลนะคะ
ดีครับ ครับ
ค่ะ คุณบอลมาจากไหนคะ
อยู่วานอนครับ
อยู่วานอนนิวาสนะคะ
ครับ
ทำไมถึงแบบรู้ว่าที่นี่มีคะ
ดูดูในเพจครับ
ดูในเพจเนาะ รุ่นนี้คือจะบอกว่าหายากมากๆนะคะ แล้วคุณบอลโชคดีมากๆ ลงเพจวันเดียวนะคะ โทรมาเลย นี่ก็ตกใจนะคะ แล้วก็ทำสัญญาแล้วก็รับรถได้เลยใช่ไหมคะโชคดีมากๆเลยค่ะ
<laughs> ครับ
ทำไมถึงเลือกตัว สามร้อย Rally คะ
เอาเอาไว้ใช้งานครับ
อืม โทษนะคะ ของคุณบอลทำอาชีพอะไรอยู่เอ่ย
รับรับเหมาครับ
นี่ไง นี่ไง สายนี้ต้องมีใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> แล้วแบบขับจากไหนไปไหนบ้างนะคะ
หน้างาน
หน้างานเลยใช่ไหมคะอืม
ส่วนมากหน้างาน
ซึ่งรถรุ่นนี้น่าจะเหมาะกับการลุยมากกว่าเนาะ
ครับ
ทำไมถึงไม่เลือกตัว สามร้อย แอล นะคะ
มันผมว่ามันค่อนข้างเล็กเล็กไปหน่อย
อ่า มันเล็กไปนะคะ
<laughs> ครับครับ
คุณ คุณบอลสูงเท่าไหร่นะคะ โทษทีค่ะ
ร้อยเจ็ดเอ้ยร้อยหกสิบแปดเก้า
ร้อยหกสิบแปด นี่ไง ที่หลายๆคนถามว่าแบบสูง ร้อยหกสิบ กว่าๆขับได้ไหม บอกเลยว่าขับได้นะคะ แล้วคุณบอลคือคล่อมรถเนี่ยแบบโคตรเท่นะคะ <laughs> พูดเลย อันนี้สูง ร้อยหกสิบแปด ใช่ไหมคะ น้ำหนักคุณบอลเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ด เจ็ดสิบห้า นะคะ
ครับ
เดี๋ยวแบบอ่าตอนท้ายคลิปนะคะ จะเอารูปตอนคุณบอลคล่อมรถ แล้วก็วันนี้จะขับออกไปด้วยใช่ไหมคะ
ครับกลับอำนาจเลยครับ
โอ้ ขับกับอำนาจเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะขออนุญาตเก็บภาพตอนที่แบบคล่อมรถแล้วก็ขับออกไปนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ได้
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ขอให้โชคดีค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณว่าน